L แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มันจึงไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาววาววาวนี่เรามาเรียนโครงสร้างภายนอกของร่างกายเรามาช่วยกันบอกทีละอย่างอันนี้ อันนี้เป็นโครงสร้างภายนอกร่างกายของมนุษย์ หรือคนต่อไปเรามาเรียนโครงสร้างร่างกายของสัตว์ วันนี้จะมี กวางน้อยกวางน้อยมาให้เราเขียนนะคะ กวางน้อยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนส่วนประกอบลงในช่อง ต่างๆ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะ พอได้แล้ว ขอแจกแจกไปให้เพื่อน ข้างหลังด้วย ส่งไปให้เพื่อนข้างหลังด้วย ส่งไปให้เพื่อนข้างหลังนะคะ ส่งให้เพื่อนข้างหลัง นักเรียนเขียนส่วนประกอบแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้อีก ใครยังไม่ได้ยกมือ ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ยกมือไว้ สวัสดีค่ะนี่เป็นโครงสร้างของอะไรคะ
กระต่ายครับ
กระต่ายมีโครงสร้างภายนอกอะไรบ้าง
หู จมูกท้อง
เท้า
เท้า
ขา
ขา ก็ แขน
ปาก
ปากตา
เดี๋ยวเท้าหนูเขียนผิดหนูไปแก้เท้าให้ครูหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะนี่เป็นโครงสร้างภายนอกของอะไรลูก กระต่ายนะครับกระต่ายมันมีโครงสร้างอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อย
ห
มี
ู จมูก ท้อง เท้า ขา
แขน
แขน สวัสดีครับ
วันนี้เรามาบอกโครงสร้างของอะไรครับ
งูครับ
งูมีอะไรบ้าง
ตาครับ
ตา
ปาก
ปาก
แล้วก็ลิ้น
ลิ้น
แล้วก็ลำตัว
ตัว
แล้วก็หางครับ
หางครับแล้วอะไรอีกครับ
แล้วก็หัวครับ
หัวครับขอบคุณครับ ปรบมือสองครั้งแม่ที่แล้วค่ะปรบมือสามครั้ง สี่ครั้ง หนึ่ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง อ่ะวันนี้ เราเรียนเรื่องโครงสร้างของอะไรบ้างหนึ่งโครงสร้างของกระ โครงสร้างของกระต่ายมีอะไรบ้าง หู จมูก ท้อง เท้า ขา แขนปากแล้วก็ ตานี่คือโครงสร้างของ กระต่ายต่อไปโครงสร้างของอะไรอีกคะ ของกวางของกวางมีอะไรบ้าง มีหู มี ท้อง หาง ตาแล้วก็ เขานะคะ ต่อไปโครงสร้างของอะไรอีกคะวันนี้ที่เราเรียนไป โครงสร้างของงูเดี๋ยวหางูก่อน
นี่
โครงสร้างของงู งูมีอะไรบ้าง อันนี้ก็โครงสร้างของงูมีอะไรบ้างคะ มีตา มีจ
ไทย
มูก
ไทย
มีอะไรคะ
ไทย
ลิ้นลำตัวหางแล้วก็ หูวันนี้เราเรียนเรื่องโครงสร้างของสัตว์กี่ประเภท3ประเภทมี กระต่าย กวางแล้วก็